เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2536 กรมการแพทย์ได้เปิดให้บริการบ้านพักฟื้นฟูผู้ป่วยโรคมะเร็ง ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลบึงสนั่น อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี และได้เปลี่ยนชื่อเป็นสถานรับผู้ป่วยโรคมะเร็งธัญบุรี ต่อมาเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2538 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ซึ่งในขณะนั้นดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงโปรดเกล้ารับเป็นองค์ประธาน โครงการสถานรับผู้ป่วยโรคมะเร็งธัญบุรี สายใยชีวิต ทรงพระราชทานนามใหม่ว่า โครงการกาญจนบารมีเฉลิมพระเกียรติ ครองสิริราชสมบัติ 50 ปี ในการก่อสร้างอาคารต่างๆ เพื่อจัดสร้างโรงพยาบาลด้านมะเร็งที่ครบวงจรของประเทศไทยในขณะนั้น และเมื่อวันที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2543 สถานรับผู้ป่วยโรคมะเร็งธัญบุรีได้รับพระราชทานนามว่า ศูนย์มหาวชิราลงกรณธัญบุรี เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2544 ทรงเสด็จพระราชดำเนินมาเปิดอาคารกาญจนบารมีเฉลิมพระเกียรติ ครองสิริราชสมบัติ 50 ปี จึงนับเอาวันนี้เป็นวันสถาปนาโรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณธัญบุรี ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา โรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณธัญบุรี ตั้งอยู่บนถนนรังสิตนครนายก คลอง 10 อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี รับผิดชอบผู้ป่วยโรคมะเร็งในเขตสุขภาพที่ 4 และเขตใกล้เคียง โรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณธัญบุรี ให้บริการสุขภาพด้านโรคมะเร็งอย่างผสมผสาน ครอบคลุม มีความปลอดภัย เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้ป่วยและครอบครัว ปัจจุบันให้บริการหลักทั้งหมด 6 ด้าน ได้แก่ 1. ด้านรังสีรักษา ด้วยเครื่องฉายรังสีที่มีความทันสมัย รองรับการฉายรังสีด้วยเทคนิคขั้นสูง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการรักษาให้ถูกต้องแม่นยำ และลดผลข้างเคียงกับผู้ป่วย 2. ด้านเคมีบำบัด ยามุ่งเป้า ภูมิคุ้มกันบำบัด และ Precision Medicine บริการให้คำปรึกษาและการส่งตรวจพันธุกรรมมะเร็ง โดยแพทย์อายุรศาสตร์มะเร็งวิทยา มีระบบการเตรียมยาโดยเภสัชกรที่มีประสบการณ์ กับหุ่นยนต์เตรียมยาเคมีบำบัด ด้วยนวัตกรรมต้นแบบของไทย และบริหารยาโดยพยาบาลวิชาชีพที่ผ่านการอบรม เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่มีประสิทธิภาพและปลอดภัย 3. ด้านมะเร็งทางนรีเวชแบบครบวงจร ตั้งแต่ตรวจวินิจฉัยด้วยเครื่องอัลตราซาวด์สามารถตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก ด้วยการตรวจหาเชื้อ HPV และมีบริการตรวจส่องกล้องปากมดลูก คอลโปสโคปเพื่อตัดชิ้นเนื้อ และทำการผ่าตัดโดยแพทย์เฉพาะทางด้านมะเร็งนรีเวช 4. ด้านศัลยกรรมและส่องกล้อง มีห้องผ่าตัดที่ได้มาตรฐาน มีศักยภาพในการผ่าตัดเต้านมแบบสงวนเต้า มีบริการส่องกล้องเพื่อค้นหาและวินิจฉัยมะเร็งในระบบทางเดินอาหาร 5. ด้านเวชศาสตร์นิวเคลียร์ ให้บริการแบบ One Stop Service ทำให้ผู้ป่วยได้รับความสะดวกรวดเร็ว มีการตรวจวินิจฉัยผู้ป่วยด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย สามารถรักษาผู้ป่วยไทรอยด์เป็นพิษและมะเร็งไทรอยด์ด้วยการกลืนไอโอดีน 131 มีหอผู้ป่วยในเฉพาะแยกออกมาจากอาคารหลัก 6. ด้านการดูแลผู้ป่วยมะเร็งแบบประคับประคอง จัดสิ่งแวดล้อมในหออภิบาลคุณภาพชีวิต ให้มีลักษณะเสมือนบ้านหลังที่สองของผู้ป่วยโรคมะเร็ง มีกิจกรรมเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ป่วยและครอบครัว เช่น สุนัขบำบัด ศิลปะบำบัด หากผู้ป่วยกลับบ้านเพื่อไปอยู่กับครอบครัว โรงพยาบาลมีธนาคารเครื่องมือเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถยืมอุปกรณ์ทางการแพทย์กลับไปใช้ที่บ้านได้ โรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณธัญบุรี มีเป้าหมายที่จะทำให้การรักษามะเร็งเป็นเรื่องที่เข้าถึงได้ง่าย ผู้ป่วยสามารถใช้บริการรักษาทางไกลหรือ DMS Telemedicine จัดส่งยาทางไปรษณีย์ และมีที่พักสำหรับผู้ป่วยที่ต้องมารับบริการฉายรังสีแบบต่อเนื่องแต่บ้านอยู่ไกล ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหารและความมุ่งมั่นของบุคลากรในโรงพยาบาล ส่งผลให้ผ่านการรับรองมาตรฐานเฉพาะระบบ Disease Specific Certificates ระบบการดูแลผู้ป่วยมะเร็งแบบประคับประคอง อีกทั้งยังได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจอีกมากมาย เช่น รางวัลเลิศรัฐระดับดี ปี 2566 ในผลงาน Home PC Happy Everywhere การพัฒนาระบบการดูแลผู้ป่วยมะเร็งแบบประคับประคองที่บ้าน การรับรองมาตรฐานการให้บริการระดับก้าวหน้าของศูนย์ราชการสะดวก GECC ปี 2566 ถึง 2568 ด้วยการสนับสนุนของกระทรวงสาธารณสุข กรมการแพทย์ โรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะพัฒนาศักยภาพให้เป็นโรงพยาบาลมะเร็งในทศวรรษหน้า โดยให้การดูแลรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งอย่างครบวงจร โดยเพิ่มสาขาแพทย์เฉพาะทาง เพื่อครอบคลุมการดูแลมะเร็งเม็ดเลือด เพิ่มศักยภาพการผ่าตัด และหัตถการด้าน Radio Intervention และการฉายรังสีด้วยเครื่อง MRI Linac เพื่อรองรับโรคมะเร็งที่ซับซ้อนอย่างมีคุณภาพและปลอดภัย อีกทั้งมีแผนพัฒนาศักยภาพ ด้านการดูแลผู้ป่วยมะเร็งแบบประคับประคอง หรือ Palliative Care เพื่อให้เป็นโรงพยาบาลที่มีการดูแลผู้ป่วยมะเร็งแบบประคับประคองระดับประเทศ หรือ National Cancer Palliative Care Center เพื่อให้ประชาชนได้รับการบริการสุขภาพด้านโรคมะเร็งที่เป็นเลิศด้วยความเสมอภาค เพื่อให้สมกับที่พระองค์ พระราชทานนาม มหาวชิราลงกรณธัญบุรี